ลิงปีนต้นไม้ค่ะ เกิดพศสองห้าสี่เจ็ดอายุยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ด ประตูใจเปิดประตูงานเปิดแบ่งปันช่วยเหลือ เออ งานเพิ่มงานพิเศษ นะคะทำงาน สองสาม อย่างอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เออเด็กๆทั้งหลายช่วงนี้ก็จะรักสวยรักงามมากเป็นพิเศษแล้วก็จะมี feel ลังเลใจด้วยจะเอายังไงดีจะเป็นแบบไหนดีบางทีก็เอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นถ้ายิ่งถ้าเพื่อนคนอื่นเกรดดีผลงานดีหรือเขาได้งานดีกว่าบางทีก็จะมี feel แบบเนี้ยนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่เอานะห้ามเอาตัวเองไปเทียบกับใครนะคะมีดวงไปทำสวยประตูเงินยังปิดนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารอเงินอยู่หรือเอาใช้เก่งจนลืมเก็บเงินเนี่ยสัปดาห์นี้ไม่ได้แล้ว นะคะนะ มันจะเฉาๆนะห้ามเอาแต่ใจตัวเองนะช่วงนี้ต้นสัปดาห์มันเหมือนเจอคนกลางสัปดาห์เก้าสิบเนี่ยยอดขายตกยกเว้นใครไปถือศีลยกเว้นใครทำอะไรเงียบๆหรือเก็บเนื้อเก็บตัวทำอะไรสักอย่างอันนี้โอเคนะเออนะคะแต่ถ้าเกิดเรื่องของการค้าขายเนี่ยบางทียอดขายมันจะเงียบๆเฉาๆหน่อยเพราะฉะนั้นต้อง active แล้วตั้งแต่ต้นสัปดาห์ นะคะประตูรักระวังทะเลาะกัน ทะเลาะเรื่องเก่าเรื่องเดิมด้วยอืมยังไงเนี่ยเรื่องงานเรื่องการคนคนที่ต้องทำงานหรือคุยอะไรกับใครเนี่ยบางทีก็จะทะเลาะเพราะความดื้อนะหรือเจอคนคิดลบลบแล้วทำให้เราหงุดหงิดบางทีก็ทะเลาะกันเรื่องของคนอื่นเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะนะคะทะเลาะมาช่วงวันที่สิบเอ็ดกับสิบสองเนาะ แต่บรรยากาศเริ่มมาคุตั้งแต่ช่วงวันที่เก้ากับสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใจเย็นๆ ไพ่คุณดี ถ้าไม่เอาไม่ไม่ไปเทียบอะไรกับใครเนี่ยปัญหาเบานะจ๊ะเออไม่รู้ทะเลาะอะไรกับใครกับคนที่บ้าน โสดๆไปก่อนนะ เอออย่าไปยุ่งกับแฟนชาวบ้านนะบางทีแฟนเก่าก็มายุ่งมาเกี่ยวหรือคนที่มีเจ้าของเข้ามาก็ปล่อยผ่านไปจะดีที่สุดเนาะลิงผู้สง่างามจ้ะเกิดพศสองห้าสามห้าอายุสามสิบสองย่างสามสิบสามนะคะ ประตูงานถามว่าเปิดไหมอ่ะมันเปิดนะเออแต่ว่ามันก็จะแบบเฉาๆเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเครียดเครียดนิดนึงบางคนก็นอนไม่ค่อยหลับบางคนก็กังวลใจเรื่องงานหลับหลับตื่นตื่นประตูเงินยังเปิดอยู่จ้ะ เอออาจจะกลัวว่างานจะทำช้าเงินจะไม่พอใช้แต่เงินยังโอเคอยู่นะและมีจังหวะดีเรื่องลู่ทางใหม่เรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาด้วย ประตูรักเป็นยังไง มีความลับนะระแวง มีความลับกับแฟนไหม เออนะคะในนี้มันบอกว่าไม่ค่อยมั่นใจเรื่องงานไม่ค่อยมั่นใจเรื่องรักไม่รู้ไม่มั่นใจเรื่องเงินด้วยไม่มั่นใจหลายอย่างคิดเยอะนะคะมีดวงเดินทางด้วยเออเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปนู่นไปนี่ดวงยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยดีแต่ความลับที่อยู่ในใจนี่สิจะเอายังไงจะบอกหรือไม่บอกจะเปิดหรือไม่เปิด นะคะเนาะคนมีคู่อยู่แล้วบางทีจะระแวงกันนะบางทีก็ระแวง คนที่บ้านถ้าอยู่กันบ้านหลายคนเนี่ยระวังเงินหายของหายถ้าไปซื้อของอะไรก็ต้องระวังจะถูกหลอกจะถูกเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องการค้าขายด้วย บางทีก็ยอมให้เขาหลอกนะตัวเองนะคะระวังนิดนึงช่วงปลายสัปดาห์นะคะคือวันที่สิบเอ็ดกับสิบสองเนาะรักตัวเองให้มากจ้ะ จ้องจับผิดแฟนไปอ่ะบางทีอ่ะถามว่าแฟนจะมีคนอื่นไหมถ้ามีแล้วยังไงถ้ามีแล้วเราจะเลิกกับเขาได้ไหมถ้ามีแล้วเราต้องฉลาดกว่าเนาะถ้าเรารู้ว่าแฟนมีคนอื่นหรือแฟนดูแปลกๆเนี่ยบางทีเราต้องทำให้เขารักไม่ใช่ไปชวนทะเลาะให้เขาไปหาอีกคนนึงนะเออนะคะสู้ๆเนาะมาต่อลิงในป่าผลไม้เกิดพศสองห้าสองสามอายุสี่สิบสี่ย่างสี่สิบห้าประตูใจปิดประตูงานปิดบางคนก็ป่วยบางคนก็ตกงานบางคนก็กังวลใจเรื่องงานหรือทำงานได้ไม่เต็มที่เพราะสุขภาพนะช่วงวันที่หก เจ็ด แปดบางทีก็ค่าใช้จ่ายเยอะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ประตูเงินเปิดจ้ะเงินก้อนใหญ่เงินจากคนอุปถัมภ์เงินจากการออนไลน์ถ้าตกงานเนี่ยมีโอกาสได้งานดีสังคมดีหรือเงินโอเคอู้ฟู่ขึ้นนะคะเนาะแต่ระวังเรื่องความฟุ่มเฟือยนิดนึงประตูรักพักไว้ก่อน <laughs> เงินเด่นจ้ะโฟกัสเรื่องเงินถ้าสมมติว่าเฉาๆเพราะว่ารู้สึกว่าใครๆไม่เข้าใจหรือรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรให้มันดีมากๆกว่านี้ในนี้มันบอกว่ามันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจของเราหรอกสัปดาห์นี้แต่ว่าเงินน่ะดีเอาเงินไว้ก่อนแล้วกันเนาะคนอุปถัมภ์ก็ยังโอเคอยู่นะจ๊ะกลางสัปดาห์ช่วงวันที่เก้ากับสิบนี้ดีดีนะออกงานเลี้ยงงานสังคมเปิดตัวธุรกิจสินค้าใหม่การเงินอู้ฟู่แฮปปี้จ้ะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมาพักต่อก็ได้เนาะขยันเข้าไว้นะคะนะลิงผู้โดดเดี่ยวเกิดพศสองห้าหนึ่งหนึ่งอายุห้าสิบหกย่างห้าสิบเอ็ดประตูเงินเปิดเอ่อประตูใจเปิดประตูงานเปิดหนึ่งเหรียญทองมารอดวงดีดีนะคะนะเท่าแก่เนี้ยนั่งรอเงินนั่งนับเงินเป็นจังหวะดีเรื่องงานเรื่องเงินนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นลูกจ้างหรือคนที่แบบร้อนๆเงินอยากได้งานเพิ่มอาจจะต้องแอคทีฟและขยันเพิ่มหน่อยนะเดี๋ยวจะได้รับข่าวดีและประตูเงินก็เปิดด้วยเปิดจากงานเปิดจากโชคเปิดจากคนให้ได้หมดเลยนะคะดีจ้ะนะประตูรักก็เปิดได้ไพ่เศรษฐีด้วยสัปดาห์นี้สงสัยจะรับทรัพย์ได้เงินก้อนขอให้ได้เงินล้านเงินหมื่นเงินแสนตามวาสนานะถือว่าดวงดีสัปดาห์นี้การเงินอู้ผู้ฟู่ข่าวดีที่รอนะคะแต่ว่าสัปดาห์นี้บริวารลูกเต้าครอบครัวหมาแมวอาจจะป่วยหรือไม่สบายหรือตัวเราเองอ่ะดูแลนิดนึงเนาะนะคะถ้ามีปัญหาตึงๆมือเรื่องคดีความอ่าตึงๆมือเรื่องเงินหรือมีปัญหาเรื่องคดีความยังมีโอกาสไกล่เกลี่ยพูดคุยได้อยู่นะจ๊ะเนาะอันนี้มันเป็นเรื่องหยุมหยิมนะบางทีอะนะคะถ้าไม่ได้มีอะไรรุนแรงก็ชิวๆเรื่อยๆแหละเนาะเออขยันเลยคนค้าขายเงินกำลังเข้านะจ๊ะมาต่อเป็นจังหวะดีเรื่องงานเรื่องเงินนะให้ลุยเนาะเรื่องครอบครัวก็มันเป็นสิ่งที่เราต้องรักษาไว้นั่นแหละถ้าใครมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะคุณที่เกิดพศสองห้าห้าเก้าอายุแปดขวบย่างเก้าขวบและสองสี่เก้าเก้าอายุหกสิบแปดย่างหกสิบเก้าลิงปีนภูเขาจ้ะประตูงานเปิดประตูใจเปิดใจดีน่ารักชอบสวดมนต์ไหว้พระเป็นเด็กดีนะบางทีก็ เขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนใจอ่อนใจบุญน่ะใครพูดดีๆพูดเพราะๆให้ช่วยอะไรก็ช่วยหมดแล้วตอนนี้กำลังคิดอยากจะไปทำบุญอะไรสักอย่างประตูเงินปิดนะ นะคะช่วงวันที่เก้าสิบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ตั้งแต่ช่วง สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปหรือทั้งวันน่ะบางทีจะต้องระวังคนมาหลอกความใจดีของเราเนี่ยแหละอาจจะมีปัญหาก็ได้เด็กๆก็ด้วยเหมือนกันใครมาชวนไปไหนใครมาหลอกอะไรอย่าไปเชื่อเขานะคุณจะเจอคนที่บอกไม่หมดส่วนเรื่องเงินทองก็ต้องระวังถูกหลอกนะคะ หรือมีคนมาหยิบยืมด้วยประตูลักเปิด คนในครอบครัวช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่งช่วยช่วยได้ทั้งหมด คุณทิพวรรณย้อนหลังได้นะคะแตะปุ๊บแล้วก็มีเส้นแดงๆลากฟังย้อนหลังได้เลยนะ นะคะไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาดีแต่แหว่งและเสียเรื่องเงินแล้วก็ช่วงวันที่เก้าสิบนิดนึงนอกนั้นโอเคนะคะในนี้บอกว่าผู้ชายคนหนึ่งจะช่วยเหลือ คนในครอบครัวก็ได้คนที่มีอำนาจก็ได้ช่วยเราได้หมดเลยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะบางทีก็พ่อบางทีก็แฟนบางทีก็คนที่เรารักนั่นแหละช่วยเหลือได้ถ้าติดขัดมีปัญหามีคนช่วย สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่ แต่จะไม่สบายใจเพราะเรื่องของคนอื่นสู้ๆจากผู้ชายคนหนึ่งช่วยได้เนาะ อายุขนาดนี้เราคงไม่ได้คิดอยากจะสละโสดหรอกเนาะคนที่อยู่กับเราก็ถือว่าเป็นคู่ของเราเนี่ยแหละส่วนใครที่เข้ามาคอยช่วยเหลือก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีทั้งหนุ่มทั้งสาวเนาะอ่ะมาต่อ นะคะทั้งหนุ่มสาวได้ไหมได้สิยังไม่แก่หรอกเออนะคะ ใจใหญ่ใจถึงแข็งแรงสู้อึดถึกทนนะคะการเงินบางทีมันยังลอยอยู่ในอากาศมันอยู่ที่ความขยันความตั้งใจของคุณนี่แหละว่าจะคว้ามันเอาไว้ได้หรือเปล่านะคะคนสัปดาห์นี้นะ คุณปีวอกเนี่ยหลายๆคนจะมีดวงโยกย้ายเดินทางไกลนะคะบางคนก็ย้ายบ้านย้ายที่ทำงานให้มีสติและใจเย็นนะคะตำแหน่งความรักบางทีถ้ามันถึงเวลาต้องจากก็ต้องจากถึงเวลาเริ่มต้นใหม่มันก็จำเป็นต้องเริ่มต้นใหม่ถึงเวลาที่เราจะต้องมีเป้าหมายในชีวิตแล้วนะคะสำหรับทุกๆคนเนาะดูแลสุขภาพหน่อยนะจ๊ะ นะสื่อมาจากเลขของความฝัน จริงๆโชคไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่หรอกนะ เจ็ด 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 สาม หนึ่งบางทีถ้าฝันเห็นคนตายฝันเห็นผีก็ไปทำบุญให้เขาหน่อยนะเออสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสู้ๆจ้ะ